สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันที่สามนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่สองกันก่อน แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษเนาะฮานอยพิเศษนะครับ ผลออก ห้าศูนย์หนึ่งสามศูนย์นะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ ตามจริงแนวทางของผมเนี่ยเห็นไหมครับถ้าว่าใช้ศูนย์มันจะต้องระวังสาม ก็ถือว่าเข้าแค่เลขศูนย์วิ่งลูดตัวที่ไม่ได้เน้นเนาะตัวเน้นก็หลุดไปนะครับเลขสอง ออกสามศูนย์ มันก็มีแค่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะ ออกศูนย์หนึ่งสามศูนย์ ก็ถือว่าฮานอยพิเศษนะครับก็สามวันติดนะครับวันนี้ ก็ถือว่าเข้าแค่วิ่งลูดนะครับก็ตัวเจาะไม่เข้าเนาะวันนี้รอบที่สี่ ครับต่อที่ฮานอยปกตินะครับปกติผลออก สองหกเจ็ดห้าแปดนะครับ สองหกเจ็ด ห้าแปด ก็ถือว่าตัวเน้นเข้าเลยนะครับใครนำห้าไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะเจาะไม่เข้าเนาะนะครับ เก้าศูนย์สองนะครับหนีขึ้นไปเป็นเลขแปด ไม่ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสอง ก็ถือว่าเข้าวิ่งรูดทางเดียวเหมือนกันนะครับ ส่วน วี ไอ พี ออก เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า ก็ถือว่าหลุดเนาะสำหรับ วี ไอ พี เรามาดูแต้มรวมสามน้อยนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ <coughs> ตัวรูดเรามาดูพิเศษเข้าไหมครับสองกับแปด สองกับแปดไม่มีนะครับพิเศษหลุดนะครับแต้มรวม ปกติมีไหมครับสองกับแปด ก็มีเนาะเข้าสองวิ่งนะครับแปดรูด นะครับ เข้าสองวิ่งแปดรูดนะครับทั้งวิ่งทั้งรูดเลยแปดนะครับสองไปอยู่หลักร้อยนะครับ ต่อที่ VIP นะครับ VIP ก็หลุดไปเนาะสองกับแปดไม่มี นะครับ เรามาดูชุดวินนะครับชุดวิน พิเศษมีไหมครับศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ก็มีที่สามศูนย์เนาะ ชุดวินที่เข้าพิเศษ สามศูนย์ ส่วนฮานอยปกติหก เจ็ด ห้า แปดมีไหมครับก็มีห้ากับแปด VIP เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า ก็มีแค่เลขศูนย์เนาะนะครับวันนี้ชุดวินเข้าสองรอบนะครับก็รอบพิเศษกับปกตินะครับ ก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ วันที่สามเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ เลขเด่น ได้ตัวเดิม ศูนย์กับสอง เนี่ยผมก็เลยติดไว้วันนี้ติดเลขสามไว้ระวังนะครับแต่ตัวที่เน้นก็ยังเน้นตัวเดิมอยู่นะครับ เน้นในที่เลขสอง นะครับบางทีแนวทางมันไม่ออกชอบออกย้อนหลังนะครับ ก็สองสามสองสี่สองเจ็ด ครับ ชุดที่เน้นให้ผมเน้นให้ที่สองสี่ จะจับศูนย์สี่สองสี่สามสี่ก็ได้ นะครับ ครับต่อที่ฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นวันนี้ผมจะให้ที่หกกับเจ็ด นะครับหกกับเจ็ด ก็เน้นในที่เลขหก หกระวังเก้านะครับก็มีอยู่แล้วนะครับในตัวประกบถ้าวินก็มีติดเก้าอยู่แล้วนะครับหกเจ็ดเก้าสองหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจับให้ที่หกเก้านะครับ จะจับตัวอื่นก็ได้เนาะหกสองหกหนึ่งนะครับสามตัวก็เจ็ดหกเก้า ครับต่อที่ VIP เลขเด่น ได้หนึ่งกับสองนะครับแนวทางผมถ้าได้หนึ่งกับสองก็ระวังสามเหมือนกันวันนี้ติดเลขสามเยอะเนาะ แล้วแต่ตัวรูดนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขหนึ่งนะครับ VIP ก็จะไปที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าส่วนสามตัวก็หนึ่งเก้าสองหรือใครจะจับที่สองหนึ่งเก้าก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือหนึ่งเก้า ใครชอบสองก็สองเจ็ดสองแปดสองเก้านี่ก็เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งส่วนตัวนี้ก็ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับตัวที่ผมไม่ได้จับ ก็ต่อที่แต้มรวมสามน้อยเนาะวันนี้ผมให้รูดที่หนึ่งกับสอง รูดที่หนึ่งกับสองก็เน้นที่เลขหนึ่งนะครับ เน้นในที่เลขหนึ่ง ส่วนเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งสองสองนะครับใครตัวรูดนี้ใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดหรือว่า ฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคี ก็สามารถเอาไปวิ่งไปรูดได้นะครับคือใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนชุดวินนะครับผมเน้นให้แค่สามนอยนะครับพิเศษปกติ VIP นะครับ ก็จะนำไปวิ่งไปรูดก็ได้เนาะนะครับ ขอไปครับใครจะนำไปวิน แนวทางอื่นก็ได้แต่ว่าผมเน้นให้แค่พิเศษปกติ VIP นะครับก็คือเอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกัน นะครับ กลับไปที่รับแนวทางวันนี้ก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีในวันที่สามเดือนหนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ